ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Nice Easy Gaming นะ ในวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาแนะนำเกม Revelation M นะตัวละครใหม่ที่ผมจะแนะนำเนี่ยอีกตัวหนึ่งต่อไปหลังจากที่ผมแนะนำปืนไปแล้วนะครับ ก็คือเจ้ากระบี่ไร้เทียมทานตัวนี้นั่นเอง ใครที่ชอบสายคล้ายๆ Assassin นะครับแนะนำตัวนี้ได้เลยนะ ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ร้าน Easy Man Shop รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวกแล้วก็ปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ใครที่สนใจเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย อย่างที่กล่าวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ทุกอาชีพเนี่ยจะมี สอง สายด้วยกัน กระบี่ก็เช่นกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่สายแรกของกระบี่กันเลย สายแรกของกระบี่เนี่ยสายวิญญาณดาบ จะช่วยเสริมสร้างความสามารถของตัวละครทั้งความเร็วในการไล่คาถา แถมยังเพิ่มในเรื่องของเลือดให้ด้วยนะครับถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่จะเน้นไปกับการโจมตีเวทซะมากกว่านะ แล้วก็สายที่สองนะครับสายวิญญาณมังกร สายนี้จะเน้นหนักไปที่การเพิ่มความสามารถของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยบอกเลยว่าโหดมากแน่นอน เพิ่มทั้งความเร็วการโจมตีของสัตว์เลี้ยง ค่าความเสียหายของสัตว์เลี้ยงนะครับ แถมยังเพิ่มพลังชีวิตสัตว์เลี้ยงที่มากขึ้นอีกด้วยนะ มาดูกันที่สกิลแรกของสายกระบี่กันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสกิลนี้จะเป็นการโจมตีธรรมดานะ เหวี่ยงดาบไปข้างหน้าเนี่ยครับจะสร้างความเสียหายถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้คือความเสียหายสูงสุดนะครับ สกิลที่สองเนี่ยจะขว้างดาบออกไป สาม ครั้งตรงด้านหน้าเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรู ความเสียหายสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สกิลที่สาม ขณะกดใช้สกิลเนี่ยจะเป็นการ mark ศัตรู ศัตรูที่ถูกเรา mark เนี่ยครับจะถูกลดความเร็วเคลื่อนที่ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที เมื่อกดใช้อีกครั้งนะครับจะเป็นการชนเป้าหมาย และศัตรูเนี่ยจะติด stun แทนนะครับเป็นเวลา สอง วินาที ทางด้านของสกิลที่สี่เนี่ยสกิลนี้จะเป็นการขว้างระเบิดในพื้นที่ด้านหน้านะครับสร้างความเสียหายเนี่ยคิดเป็นธาตุนะ ใครที่โดนสกิลนี้เข้าไปนะครับจะติดสถานะล้มลงเป็นเวลา สอง วินาที สกิลที่ห้าจะเรียกมังกรออกมา สอง ตัว สร้างความเสียหายตามธาตุแก่ศัตรูตลอดทาง ความเสียหายสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สกิลที่หกเนี่ยจะเรียกมังกรออกมา หนึ่ง ตัวหมุนรอบตัวเรานะครับจะสร้างความเสียหายของธาตุด้วยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยมังกรจะทิ้งระเบิดลงมาบนพื้นจะสร้างความเสียหายเพิ่มอีกเป็น สอง เท่าเลย เฉพาะคนที่อยู่ในรัศมีของสกิลนี้เท่านั้นนะครับ สกิลที่เจ็ด เมื่อกดใช้สกิลเนี่ยจะรวบศัตรูที่เป็นเส้นตรงด้านหน้านะ จะสร้างความเสียหายเนี่ย stun เป็นเวลา สอง วินาที เหมาะสำหรับดึงผู้เล่นหรือว่ามอนที่อยู่ตรงนั้นเยอะๆนะ สกิลที่แปด ลบสถานะควบคุมทั้งหมดออกจากศัตรูและเข้าสู่สถานะวิญญาณเป็นเวลา ห้า วินาที สถานะวิญญาณเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย สกิลที่เก้า ยิงโซ่ หก อันเนี่ยไปทางด้านหน้านะครับ และสร้างความเสียหายของธาตุด้วย ความเสียหายสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อกดใช้โซ่อีกครั้งนะครับ ความเสียหายพร้อมกันเนี่ยจะลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลย สกิลที่สิบ เรียกใบมีดออกมาหมุนรอบตัวเรานะครับ จะเพิ่มการบล็อกที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะทำ damage ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครอยู่ใกล้ใบมีด แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ดาบเนี่ยติดอยู่ถึง ห้า วินาทีเลย สกิลที่ สิบเอ็ด เปิดใช้งานการป้องกันของวิญญาณวีรชน ทำให้ศัตรูภายนอกพื้นที่เนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ และเพิ่มพลังโจมตีของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นเวลา ห้า วินาที อันนี้น่าจะเหมาะกับกระบี่สายที่สองนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ulti สายกระบี่กันบ้างนะครับ ulti แรกเนี่ยภาพลวงตาใบมีด ใช้ระยะเวลาในการร่ายเนี่ยสามวินาที จะเป็นการฟันศัตรูไปเส้นตรงนะครับด้านหน้าเลย อันนี้ถ้าเกิดว่าโดน stun เนี่ย skill ก็จะหายไปด้วยเลยนะ ส่วน ulti ที่สองนะครับฝนใบมีด ใช้ระยะเวลาในการร่ายเนี่ยหนึ่งวินาที จะมีดาบตกลงมาจากท้องฟ้านะครับ สร้างความเสียหายแก่เป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ระยะใกล้ๆเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ